ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ มาพบกับผมอีกแล้ว นี่คือเกมระดับตำนานอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะผม แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะฮะ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงและมีคำหยาบคายนะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับเพศด้วย ถ้าไม่ถึง สิบแปด ปีก็ปิดไปเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gangster Vegas เปิดเรื่องมาครับผม ตัวเรานั้นชื่อว่าเจสันนะฮะ กำลังต่อสู้กับไอ้นี่อยู่ ซึ่งเรานั้นเป็นนักมวยใต้ดินนะครับผม ทำงานให้กับแฟรงค์ครับ แฟรงค์คนนี้เขาเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตเลยฮะผม แบบใหญ่ที่สุดในเมือง และแฟรงค์ก็ได้บอกให้เรานะฮะว่าล้มมวยนะ มึงต้องล้มมวยในยกที่สี่นะครับผม แต่ดันไอ้เหี้ยเจ้ากรรมมือแม่งหนักไปหน่อย เอาแม่งร่วงเลย แล้วทีนี้ทำไงครับ หนีดิครับ รอเหี้ยอะไร รอให้แม่งมาลากคอไปกระทืบเหรอ จังหวะนี้ใส่เกียร์หมาอะไรใส่สุดไปเลย และในตอนนี้เราได้โทรหาวีล่านะฮะผมให้ช่วยเราจากการโดนไล่ล่าอยู่ตอนนี้นะฮะ และที่สำคัญนะครับทุกคน ห้ามโทรศัพท์ตอนขับรถครับ ไม่งั้นรถจะคว่ำเหมือนไอ้นี่ฮะ หลังจากรถคว่ำอะไรเสร็จพระเอกก็ยังรอดอยู่ออกมาปากแซบใส่ไอ้นี่อยู่นะฮะผมนักเลงโต <laughs> ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย เหมือนว่าจะไม่รอดนะ แต่สุดท้ายรอดครับผม มีรถจากไหนไม่รู้คันสีแดงแป๊ดเลย เข้ามาช่วยเราพอดีเลย และทำให้รู้ว่าเธอชื่อว่าคาเรนนะฮะ ในช็อตนี้กำลังยิงปืนไล่ล่ากันอย่างเมามันแต่ทำไงได้ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ยรถติดเฉย โดย เอ ไอ มัน เอ้า เอ ไอ แปลกๆเว้ย หรือว่ากูต้องรีเกม แล้วประเด็นที่มันหาคืออะไรรู้ไหม ไอตัวศัตรูฮะ ที่มันเป็น เอ ไอ เหมือนกัน มันวิ่งมาเพื่อมาชนเราให้ออกจากตรงนี้ไปนะครับผม เฮ้ย เอามาช่วยกูเฉยเลย ก็เลยตอบแทนด้วยกระสุนไปนะฮะ แล้วไอ เอ ไอ ที่เป็นผู้หญิงอะฮะผม มันไม่ยอมขับไป ทำไมมันไม่ขับไปวะ เราก็โดนดันไปเรื่อยๆ ผมก็คิดว่าเออ น่าจะจบแล้วแหละ ไอ้เหี้ยดันไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เข้าคัสซีนหรืออะไรประมาณนี้ ไม่ครับ แม่งดันกูขึ้นไปถึงไอ้นี่เลย สะพานลอย สุดท้ายยังไงก็ต้องเริ่มใหม่ มาหลังจากที่เริ่มใหม่ดูเหมือนว่าเกมจะดำเนินไปได้ดีนะฮะ ก็อย่างว่าแหละเกมเก่า โอเค พอเราได้หนีออกจากรถมานะฮะ แต่ก็ยังไม่พ้นมีเฮลิคอปเตอร์ไล่เราอยู่ดี จนสุดท้ายเราได้ตัดสินใจฮะ ขับพุ่งลงผาแม่งเลย ขนาด อาร์ พี จี แม่งยังเอาไม่อยู่ ถ้างั้นกูขับลงผาหนีแม่งเลย ตัดมานะฮะ โดยที่คุณผู้หญิงสูงวัยคนนี้เขาชื่อว่าวีล่านะครับผมกำลังแงะรถตำรวจ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแงะทำไมอะนะ จนมีตำรวจเข้ามาหานะฮะ แล้วปากแซบใส่เธอ นั่นแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตำรวจ นั้นสูญพันธุ์ ใช่ครับ แม่งโดนเหยียบไข่จน จนผมดูแล้วแม่งน่าจะสูญพันธุ์ได้เลยอะ แล้วคาเรนก็พาเรามาหาวิลล่านะฮะผม แต่ว่าเหมือนว่าวิลล่าอยากได้รถตำรวจนี้มากเลยฮะ ก็เลยให้เราเป็นคนขับรถ พอเราขับฝ่าด่านอะไรเสร็จ เราได้มาหาวีล่านะครับผม ดูเหมือนว่าไอตัวแฟรงค์มันจะตามหาตัวเราและเธอสามารถปกป้องเราได้นะ แต่ว่าเราต้องทำงานให้เธอเป็นการแลกเปลี่ยน โดยที่เธอนั้นให้เรามาหาอีแมนนะครับ <laughs> ไอเฮียนี่มันหลอนยาปะวะ อ๋อ นี่ครับอีแมน เหมือนว่าอีแมนนั้นจะให้เราไปช่วยเรื่องการหาสูตรลับยาจอมราชันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผม ผมว่ามันน่าจะเป็นยาที่ไม่ดีแน่เลย โดยที่การเริ่มต้นจะไปหาเราต้องไปหาเบาะแสจากพวกลูกกระจอกที่ปล่อยของนะครับผม เอาแหละมาถึงสักทีเราได้มาถามหาเรื่องเกี่ยวกับการผลิตยาจอมราชันนะฮะ โดยที่เราต้องไล่ล่ากับไอ้หนูนี่ ซึ่งแม่งวิ่งเร็วมาก ไอ้เหี้ยกูฟิตหุ่นมานะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ยังวิ่งเร็วกว่ากูอีกเหรอ แต่ถือยังไงมันก็ไม่รอดผมอยู่ดีนี่ นอนคาตีนไปนะไอ้น้อง โอเค เสร็จภารกิจแล้ว แล้วเจอกัน แล้วเราก็ได้กลับมาหาวีล่านะครับผม ดูเหมือนว่าเธอจะให้เราไปหากระเป๋าเงินที่คาเรนได้ทิ้งไว้นะฮะ พอมาถึงจุดหมายผมก็ได้เห็นลูกกระจอกสองตัวนะฮะ ผมกำลังเฝ้ากระเป๋าอยู่ เหมือนมันรู้เลยว่ากูจะมา ผมก็เลยได้แจกหมัดนะฮะผมให้พวกมันไปทีละตัวจนมันหมอบไปเลยฮะ พอมาถึงที่นี่ผมก็ได้พัสดุนะฮะผม ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการแบบว่าสอนเนียนๆฮะ กล่องสุ่มเนียนๆอะไรประมาณนี้ฮะ ส่วนของที่ได้เป็นปืน เอ เค ครับ โคตรเจ๋งโคตรแจ่ม และหลังจากนั้นวีล่าก็ได้สั่งงานเราให้ไปหาอีแมนต่อนะฮะผม โดยที่เหมือนว่าอีแมนนั้น จะให้เราไปแข่งรถให้นะครับผม โดยที่เราต้องชนะนะในเกมนี้ อ๋อ ผมขอพูดเรื่องระบบการแข่งรถหน่อยนะฮะ ดูเหมือนว่ารถเราแม่งจะแบบบางชิบหายหรือแบบโดนสะกิดนิดเดียวก็คือพุ่งออกจากแมปได้เลยนะครับผม และที่สำคัญถ้าสมมุติว่าเราแซงหน้าเมื่อไหร่นะฮะ ไอ้รถสองตัวหลังเหมือนแม่งนัดกันมาแม่งจะพยายามขวางเราอะฮะผมไม่ให้เราขับไปให้ได้ แม่งอย่างเหี้ย เอาเป็นว่า สุดท้ายผมก็ชนะมาได้ พอเราชนะเสร็จเราก็มาคุยกับเลเซอร์นะฮะ โดยที่ชีบอกว่าถ้าขาดเงินหรือขาดอะไรมาหาชีได้ โอ้โห พูดอย่างนี้กูอยากไปหาเลย แล้วก็ตัดมาที่เราได้มาหาคาเรนนะฮะ โดยที่ชีนั้นจะพาเราไปทำธุระนะฮะ โดยที่ธุระของชีนั้นก็คือไปกระทืบไอ้คนทรยศนะครับผม ระหว่างที่ขับรถนะฮะ ผมบอกเลยว่าข้อแตกต่างรถผมกับรถของชีนี่แบบ ไอ้เหี้ยรถชีแม่งติดถนนอย่างดีอ่ะ ลอย ลอยปุ๊บใช่ไหม ถ้ารถลอยแม่งก็ยังสามารถดิฟกลับมาได้อ่ะ แบบเกาะถนนดีมาก ถ้าเป็นรถผมนี่ปลิวติดกำแพงไปแล้ว เอาแหละพอมาถึงสถานที่เราก็เจอกับลูอิสนะฮะผมดูเหมือนว่าคาร่าจะเข้าประเด็นเลยว่ามึงใช่ไหมที่เป็นคนหักหลังและทันใดนั้นเองแม่งวิ่งครับเหมือนแม่งรู้ชะตากรรมแม่งเรียกพวกมาเพิ่มครับผมแล้วก็ที่สำคัญฮะเกมนี้มีการเข้า cover ด้วยไม่พอการยิงปืนหรืออะไรพวกนี้ผมแบบว่าผมชอบมากเลยนะไม่ต้องเล็งเอง <laughs> ขี้เกียจเล็งแค่กดยิงธรรมดาไปเดี๋ยวมันก็โดนดูเหมือนว่าลูอิสมันจะหนีไปได้นะฮะผมแต่ว่าเราก็ยังได้ของอยู่ดีแล้วเธอก็บอกให้เราเอาของนั้นไปให้วิลล่าด้วยโอเคเดี๋ยวผมเอาไปให้เหมือนว่าภารกิจต่อมาให้ทำลายแผ่นป้ายหาเสียงนะฮะผมให้ครบสี่อย่างโอเค easy แล้วเราก็ได้กลับมาหาอีแมนอีกรอบหนึ่งดูเหมือนว่าอีแมนนั้นจะให้เราไปขโมยรถของใครก็ไม่รู้นะฮะผมเป็นรถซุปเปอร์คาร์แบบอย่างเท่เลยหลังจากที่ฆ่ากาดด้วยปืนเลเซอร์อันทรงพลังจนตายเหี้ยนไปหมดเราก็ได้ขับรถออกมาฮะแล้วแม่งติดดาวด้วยผมก็ต้องหนีออกมาจนกว่าดาวมันจะหายนะครับผมพอดาวหายเราก็มาที่จุดนัดพบกันนะฮะโดยที่ชีนั้นโอ้โหขอบคุณเราใหญ่เลยนะไม่พอนะฮะผมยังทิ้งเราไว้ที่นี่ฮะขับรถไปเองโดยให้เราเดินไปนะฮะอย่างเชี่ยเลยไอ้ชีมึงจะมึงจะไม่ช่วยไปส่งกูหน่อยอะแม่งขับรถไปเฉยเลยแบบยืนอยู่สองสองคนอย่างเงี้ยต้องเดินกลับไปโคตรแย่แล้วก็ปลดล็อกระบบโกดังนะฮะซึ่งเป็นระบบที่คุณผู้ชมหลายคนน่าจะชอบทำนะฮะคือการฉกรถหรูมาแล้วก็ใส่มันเข้าไปเพื่อที่จะได้เงินนะฮะผมบอกเลยว่าคลาสสิก <laughs> โดยที่ผมนั้นเผลอไปทำผิดกฎหมายแล้วตำรวจเขาเห็นนะฮะผมผมก็เลยโดนไล่ล่าอยู่ตอนนี้ซึ่งผมบอกเลยนะ เอ ไอ ของเกมเชี่ยเนี่ยไอ้ตำรวจเชี่ยเนี่ยแม่งแบบโคตรฉลาดแม่งดักทุกมุมอ่ะเอาทุกอย่างครับนี่แค่ติดแค่สองดาวนะเนี่ยถ้าติดแม่งประมาณห้าดาวผมจะรอดไหมเนี่ยแล้วก็อย่างที่เห็นคือผมกระโดดลงน้ำเพื่อหนีคดีนะครับผมเพราะว่าแม่งไม่มีตำรวจน้ำ <laughs> ผมก็เลยรอดไปก็จบไปแล้วนะฮะผมของเกม Gangster Vegas นะฮะผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยแล้วก็เกมอ่า Shadow Fight ทู ผมก็พยายามเล่นอยู่นะฮะผมเอาแหละบาย